ไม่ได้หนักแต่เน้นๆเพราะว่าเริ่มปวดหลังอีกแล้ว มา ช่วยบอกทีเรื่องพวกหนูตัวใหญ่ <laughs> โอเคเดี๋ยว save แคลอรี่ก่อนไปลูก ให้อกมันเออ ลองดู อ่า ให้อกไปขึ้นมาเบาเบาบ้าง 2 3แอนอก 4 5 10 ทีพอ 6 7 8 9โอเค 10พอ ต่อเลย วันนี้เราจะพักน้อยที่สุด โอเค อากาศร้อนไหมคะพี่ไม้ ไม่ร้อนเลยวันนี้อากาศเย็นมากฝนมันจะตกแต่ว่าไม่ตก เออฝนก็ลง <laughs> มา โอเค ไป สู้ ลุยเลยทหาร กับ5 กิโล จับคู่กับพี่ไม้อย่างรวดเร็ว Good morning Nara CN เปิ้ลน้องเปิ้ลเป็นไงขนมพี่ไม้อร่อยไหม <laughs> หุ่นปังจงกลับมาน้องอังนะครับใช่ใช่หุ่นปังจงกลับมา อ๋อ หล่อมากครับ PP ขอบคุณนะครับ ฟิตเนสส่วนตัวเหรอครับใช่ครับฟิตเนสส่วนตัวครับ เป็นบ้านที่ไม่ได้แยกส่วนนะครับก็รวมทุกอย่างไว้ ในบ้านเลยนะครับมีทั้งฟิตเนสมีทั้งทุกอย่าง พี่ไม้หล่อมากครับขอบคุณครับ Hello from Philippines Hello มาใส่10เข้าไป เซต3นี่เราจะต่อเนื่องนะไม่ต้องหยุด
เซตสามเหรอ
4มันเบาลูก เอาท่าเป๊ะ
ปวดเลย
ปวดไหมดี ต้องเล่นให้ปวด ไม่ปวดไม่ขึ้น No pain no gain เข้าใจไหม โอเค ต่อเลย สวัสดีครับ มาดูพอลลี่เล่นหน่อย สนใจเป็น นายกไหมครับ STP เนี่ยนายก็ยังยกกำลังยกอยู่เนี่ย นายกเหล็กนะครับ สามีพงศกรโอ้ พงศกรนาย ชื่อดุกว่าเราอีกนะนายต้องเป็นสามีเราแล้วนะพงศกร <laughs> แซวเล่นนะครับอย่าโกรธกันนะ พี่ไม้ออกกำลังกายตอนเที่ยงไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าเนี่ยก็ทานข้าวกาแฟขนมมาพักท้องแป๊บหนึ่งก็มาจัดเลยนะครับเพราะว่าตอนวันเนี้ยตอนบ่ายโมงนิดๆมีธุระ นะครับก็เลยออกแล้วเดี๋ยวอาบน้ำทำธุระ ใช่ใช่น้องอังนายก เหล็ก น้องของขวัญไปเรียนเหรอคะใช่ครับของขวัญไปเรียนครับแล้วเดี๋ยวให้พลขับไปรับ นะครับ วันไหนว่างก็ไปเองจะได้ไปคุยกับคุณครูด้วยวันไหนว่างให้คนขับไป เครื่องเล่นออกกำลังกายไม่กระทบหลังที่ปวดเหรอคะ ก็พยายามออกน้ำหนักที่ไม่เยอะแล้วก็ ไม่เล่นท่าที่มันไปกระทบกับหลังล่างครับจริงๆกระทบ มากๆเลยแต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงท่าที่มันไปกระทบหนักๆใช่ แต่ถ้าไม่เล่นเลยเนี่ยหลังล่างที่มันบาดเจ็บอยู่มันก็อ่อนแอ นะครับมันก็จะเป็นตลอดชีวิตแต่ถ้าเรามีพัฒนากล้ามเนื้อมันบ้างนิดหนึ่ง มันจะมีโอกาสที่มันจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็หาย ใช่ใช่ ที่สำคัญ มียุงกัดด้วย มาเซตสุดท้าย4ของท่านี้ ลุย คุณไม่เตะขาขึ้นไหม
ไม่ อ๋อเดี๋ยวมันเห็นหำ
ฮะ
เดี๋ยวมันเห็นหำ
ไม่ใช่เห็นหำจะบ้าเหรอ ให้หลังล่างมันไม่แอน
แล้วหนูไม่ต้องยกเหรอ
ให้หลังล่างไม่แอนไง โอเคพอละ นะหลังล่างไม่แอนพอขาลงเลยหลังล่างแอนนะ อันนี้ข้างล่างมันเรียบ
แล้วหนูไม่จำเป็นต้องเอาหลัง
หนูไม่เป็นหนูไม่เป็นไรเด็กปวดหลังอยู่ มาโอ้ พี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยวมาเหรอ มาแล้วได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้พี่เปรี้ยวมาแน่นอน อ๋อชื่อนะครับไม่ใช่กลิ่นใช่ไหม <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับน้องรักกัน ละครอธิตาพี่ไม้จิริลาแล้วค่ะใช่ครับน้องเฟิร์นฝากดูด้วยนะครับเป็นละครเรื่องแบบ ละครเรื่องแรกเลยจริงๆเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ถ่ายเรื่องนี้กับพี่อ๋อมแต่ว่าใช้เวลาถ่าย3 ปีไงเรื่องอื่นๆมันก็เลยออกอากาศไปก่อนนะ น้องเปรี้ยวสวัสดีครับ ว่าแล้วได้กลิ่นอะไร กลิ่นเปรี้ยวนี่เอง แซวเล่นแซวเล่นล้อเล่นนะ น้องรักนะครับคิดถึงมากๆนะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกัน เปรี้ยวเป็นไงบ้าง ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า พี่เปรี้ยวออกไลฟ์เลยครับพี่เปรี้ยวต้องออกกำลังกายก่อน บอกบ้านพี่ไม้ก็ได้นะครับพี่ไม้เดี๋ยว train ให้ เดี๋ยว train ให้เป็นพิเศษเลย ให้พี่เปรี้ยวแบบเซ็กซี่เลย Hello Cambodia fan จำเรียมซัว ออกค่ะ ออกบ่อยๆนะคะช่วงนี้เห็นอยู่เห็นแต่งตัวแบบแหม น้ำลายยืดเลย ช่วงนี้เป็นสาวแล้วสวยแล้วเซ็กซี่ได้แล้วใช่ไหม ขาวเชียร์ <laughs> โอเค พี่ไม้อย่าลืมดูบ่วงวิวาลาไม่ลืมครับเรื่องนี้เป็นแฟนเรื่องนี้เลยติดตามอยู่ นะครับ เปรี้ยวนะครับกับ พี่มิกทองระยะใช่ไหมมีน้องปูเป้ด้วย เรื่องนี้อยู่นะครับไปเดี๋ยวเราย้ายไปที่อื่นดีกว่า เอามันไว้ข้างบน มากันที่เครื่องนี้ นี่ก็เป็นเครื่องที่ปั๊มอกอีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นอกอีกชิ้นส่วนหนึ่ง พี่ไม้มีพี่น้องกี่คนครับมี4คนนะครับที่เห็นเมื่อกี้คือหลาน มา อันนี้เดี๋ยวเด็กเล่น40 40พอหนูเล่น20พอ โอ้ยลืมตั้งเลย ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเฉพาะส่วนโอเค เอาดูลูก นี่นะ ยืนเนี่ยแอนอกไว้ บีบเข้ามาแค่นี้ 2ส่วนอื่นพยายามล็อกไว้ ไปจากแขนแล้วก็บีบอก โอเค มาของหนู20พอ เดี๋ยวเอานี่เหรอเอานี่ก็ได้ลูกแรกเลยไม่ต้องใส่ ล็อกขาไว้ล็อกขาไว้ แอนอกนะ ได้หนึ่งนิดหนึ่งให้มันแบบ มั่นคงอ่ะ ให้มัน firm อ่ะ ได้ บีบอกเนี่ยบีบอก 1 2ดีแอนอกไว้โอ้ย3ตัวนิ่งไว้4 5ลงมาง่ายหนึ่ง6 7อันนี้8 9 10 12ดี11 12โอเค แต่ เวลาไลฟ์ งงมากเลย พอโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมากพี่มะปางก็บอกว่าพอโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก ขอบคุณครับ ตอนเด็กผมหล่อกว่านี้เยอะเชื่อดิ แหม <laughs> เราเล่นเราเล่นอย่าไปขิงหลานทำไม หลานหล่อเหมือนพี่อเล็กธีรเดชเลยค่ะน้องแพรวแหม ขอบคุณครับ เล่นกับนางเอกหลายคนจะได้หลากหลายคนไหนดีครับ ช่วยคิดหน่อยคิดไม่ออก เล่นกับน้องเปรี้ยวไหมน้องเปรี้ยวเขาสวยขึ้นโอ้ยเยอะมากๆเลย ช่วงนี้เขาแซ่บด้วยตามดูไอจีเขาอยู่ <laughs> มาเดี๋ยวเข้าเซตก่อน เดี๋ยวพอใส่ให้ยังละ40ก็พอ10พอแล้ว คือจังหวะ มันเป็นครึ่งวงกลมมันเป็นวงกลมนะ โอ้แอนอกไว้ เนี่ยถ้าหรืออย่างนี้แหละแทง แทงจากด้านหลัง ถ้าแทงเนี่ยแทงตามรอยเส้นเห็นไหม นะแทงข้างหน้าแทงหรือ อย่างนี้ก็ได้
ใส่20
20ใช่ไหม คนเยอะใส่20ดีกว่า
ไม่10แล้วไม่คิดจะไว้ช่วยไว้ในเดี๋ยวเรื่อย
ยืนใช้แอนอก หนึ่งดีสองเออ20ดีกว่า สาม เก่งแล้วกำลังขึ้นสี่ห้าดี หก เจ็ด แปด เก้า 10ช่วยเดียว11 12ค่อยๆปล่อยค่อยปล่อยปึ๊บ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 เก่งไว้ ไปมันเองไป ใส่40สองข้างเส้นไหนละ
แค่3
ต่อไป3โอเค น้องพออายุเท่าไหร่ครับ14ครับม.2แล้วครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับเป็นเด็ก English Program ครับ น้องพอมาอยู่กรุงเทพได้2 ปีแล้วครับ ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไปโรงเรียนประมาณ30 กว่าวันครับ โอ้เจอโควิดตลอดเลยครับ พี่ไม้โชว์ซิกแพคให้ดูหน่อยค่ะ Real SV 99 นะครับถ้ากล้าขอเราก็กล้าให้เดี๋ยวสิเดี๋ยวเล่นก่อน Always support from Myanmar โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ Thank you so much พี่ไม้อายุเท่าไหร่คะ อายุถ้าดูจากหน้าเราคิดว่าเท่าไหร่ครับ <laughs> อายุเพียงตัวเลขนะครับ พี่ไม้รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงไม่ต่างจากตอน อายุ 17-18 เลย เรื่องจริง หนูรักพี่ไม้นะคะ น้องเชอกัน 18 Love you นะคะ พอลลี่เรียกชื่อป้าอุหน่อย พอลลี่ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> พี่ไม้ดู story หน้าที่หนูแท็กหน่อยค่ะเดี๋ยวพี่ไม้ดูนะเล่นคู่กับพี่ทับทิมก็ดีนะไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย มาปาง24ก็พอ เยอะไป21 22เด็กปี3ปี4 2 ขวบ2 ขวบอ่ะเข้าเซตดีกว่า เซต3เอาแม่ เดี๋ยวน้ำหน่อย เอาน้ำเถอะ พี่ไม้น่ารัก ไม่สุด หนึ่ง สองบีแทงลงมาสาม สี่บีบอกให้มันเบียดกันห้า หกมันเบียดเจ็ด แทงหลังแปดใส่อกเก้า 10 11ท้าย12ค่อยๆขึ้น โอเคปล่อยไป40คนสุดท้าย อ๋อ น้องพอหล่อได้ใช่ไหมครับ น้องพอเล่นน้ำหนักเท่าไหร่คะเล่น20นะครับนี่จะ20ประมาณ 9.1 กิโล อะไรไม่ออกคิดถึงหนูก็ได้นะครับพี่ไม้น้องแนน5233นะครับ โอเค พี่ไม้ออกกำลังกายเสร็จร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะคะได้เลย พงศกรไม่อ่านพงศกรนะครับโกรธพงศกรมาก หนูชื่นชอบพี่ไม้มาตั้งแต่เด็กจนหนูโตแล้วยังชอบผลงาน พี่ไม้ก็ยังเด็กเหมือนเดิมใช่ไหม เฮ้เฮ้เฮ้ แอนซัมซาคาริ พี่ไม้น่ารักขอบคุณนะครับน้องนิว